ไอ้เยียเขียวเล็กที่เคยเอาลงไว้นะครับ ลูกแม่มหานครนะครับ แต่ว่าพ่อยังสงสัย <laughs> ว่าเป็นไอ้เทาเทพนครของเสี่ยแม็กไหมที่ผมซื้อแต่ก่อนนะครับ ตัวนั้นเอาไปปล่อยข้างในนะครับ ประมาณเกือบเดือนหนึ่งอยู่นะครับ ก็เลยป่วยตายพ่อมันนะครับ ตัวนี้มันรอยเล็กมากนะครับ ตอนนี้2 กิโล 1นะครับ แต่มีรอยนิดนึง มีสูงๆนิดนึงนะครับ เป็นไก่ไม่เตี้ยนะครับ ซ้อมมา 3 ครั้งนะครับ ก็ได้ไก่ทั้ง 3 ครั้งนะครับ เซียนกายเอาไปเตะรอบแรก กินโค้กนะครับ ก็ได้ไก่นะครับ รอบ 2 ก็ ส.สุวัฒน์ก็จับยอมนะครับ รอบ 3 ไปตีกับเซียนฝ้ายนะครับ อัศจรรย์ฟาร์มนะครับ ก็ได้กินโค้กกับเหล้าขาวขวดเล็กนะครับ ไอ้นี่มันหมานครับ มันเป็นเยียเขียวนะครับ รอยเล็ก รอยเล็กมากนะครับ 2 กิโล 1 ตอนนี้ แต่รอยน่าจะได้ 2-3 อยู่นะครับ หน้ามอมหมดเลย <laughs> น่าจะเป็นลูกเทาเทพนครนะครับ ดูหน้าดูตาแล้วนะครับ เทาเทพนครบวกแม่อะไรฟ้าประทานนะครับ ของเสี่ยแม็กตอนนั้นตอนที่ซื้อมานะครับ ถ้าเคยดูคลิปเก่าๆจะรู้นะครับ ตัวเยียเขียวๆออกสีสาๆนิดนึงนะครับ ตัวพ่อก็ให้พ่อภัยไปปล่อยโรงเรียนนะครับ ตายครับ ป่วยครับ เดี๋ยวทำตัวก่อนนะครับ